สวัสดีค่ะ <laughs> มาเลี้ยงควายค่ะ พี่น้องนะคะ บุญโชคสวัสดีสิลูกสวัสดีพี่พี่ป้าป้าค่ะสิ โชคน้อย นั่นค่ะ เอ้ย นะคะ ทุกทุกท่านเลยนะคะ นะคะ ทุกท่าน ไปแล้ว กับทุกทุกท่านเนาะค่ะ เลี้ยงควายค่ะ ชีวิตของเราอยู่ในทุ่งนา ฟ้ากว้าง ชีวิต ของเรา อยู่ใน ทุ่งนา ฟ้ากว้าง <laughs> เลี้ยงควาย มองแล้วมีเพื่อนเพื่อนเรียก เอาแล้ว <laughs> เพื่อนเพื่อนเรียก นะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ <laughs> สู้ๆเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะพี่ๆเพื่อนๆสาวดอยมาเลี้ยงควายอีกแล้วอีกหนึ่งวันนะคะเพราะว่าสบายนะคะ มาเลี้ยงควายอยู่ในทุ่งนานี่แหละค่ะนี่เว้ย โอ้ย <laughs> แทนพ่อนะคะเพราะว่าค่อยสบายเด้อค่ะช่วงนี้เนาะค่ะ ก็เลยอยู่ทุ่งนา ทุ่งนา ทุ่งนา กล้องกับแบบบ่มีไผถ่ายให้เนาะค่ะจับเอาปวดมือ เลี้ยงควายค่ะ ชาวไร่ชาวนาก็เป็นแบบนี้แล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ลมเย็นค่ะ เลี้ยงค่ะ เลี้ยงควาย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้สาวดอยนาแกนำแหน่เด้อค่ะ ส่วนท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณค่ะ บ้านพี่เมืองน้องของเรานะคะ ฝั่งไทย ฝั่งลาว และก็ต่างประเทศนำเนาะค่ะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวดอยนาแกมาโดยตลอดเนาะค่ะ มื้อนี้มาเลี้ยงควายค่ะ อยู่ทุ่งนานะคะ ธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะค่ะเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ยนะคะ ตอนเนาะค่ะ เราอายุหลายแล้วนะคะ ความเจ็บป่วยก็มาเยือนเนาะค่ะ ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าบ่ค่อยสบายก็เลยมาเลี้ยงควายแทนเพิ่นมื้อนี้นะคะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามานะคะ ให้กำลังใจสาวดอยนาแกนำแหน่เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ กดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไปแล้วค่ะ มื้อนี้ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆเรื่องเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุข และก็ประสบความสำเร็จนะคะ ค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ บ๊ายบาย